การทำงานนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ที่ ดับเบิลยู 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 เค ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ จะเข้าสู่หน้าจอก็ Enter เข้าสู่เว็บไซต์ จากนั้นเราไปเลือก ที่กรุงไทย Corporate Online ทางด้านขวามือ มีจะมีสองเวอร์ชันนะคะ เราจะสังเกตเห็น เวอร์ชันที่เป็นสีฟ้ากับที่เป็นรูปแบบเดิม กรณีสีฟ้าเนี่ยทางธนาคารได้พัฒนาใหม่ ในรูปแบบของ เอ เอส พี ดอท เน็ต ทำให้เราได้ใช้งานง่าย ส่วนอันเก่าเนี่ยค่ะ เมื่อจะมีข้อสังเกตเวลาที่เราทำการ repassword ให้กับผู้ใช้งานใหม่ ถ้าเราใช้สีเหลืองที่เป็นแท็บเก่า เราสามารถที่จะส่ง password ที่เราตั้งให้ กับผู้ใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นกรณีเป็นแถบสีฟ้าเมื่อเราทำการ repassword ใหม่นั้นให้กับ User Maker และก็ User Authorizer นั้น ระบบจะส่งรหัสใหม่เข้าไปในเมลของผู้ใช้งานตามที่ได้แจ้งไว้กับธนาคารค่ะ ตอนนี้เราเข้าไปดูหน้าตาก่อนนะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้ามาสู่หน้าจอใหม่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กรอก Company ไอ ดี ของหน่วยงานก็คือสำนักงานการเงินรวท โรงงานวัตถุระเบิดทหารนะคะ สำนักงานการเงินศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็มีทั้งหมด สาม หน่วยเบิกจ่าย คือกรมการเงินกลาโหมโดยกองบัญชีและการเงิน สกงรวท อท สอปท และสกง สอว สอปท รวมทั้งทั้งสามโรงงานที่อยู่ภายใต้ด้วยค่ะ มาดูในโหมดของการเพิ่ม User นะคะ ในกรณีที่เราจะใส่ Company ไอ ดี User ไอ ดี และ Password หลาย ๆ ครั้งถ้าเราลืมเปลี่ยนแป้นพิมพ์ตัว มุมซ้ายบนของแป้นพิมพ์ที่เรียกว่าตัว Single Quote นั้น อาจจะทำให้เรา ใส่รหัสผิดแล้วก็เกิดรหัสล็อกได้ ก็แนะนำค่ะ ก็ หาพิมพ์รหัสเอาไว้เลยค่ะ ว่าเราจะทำงานให้กับใคร ทีนี้ลองมาดูในกรณีของ แอดมินหนึ่งนะคะ ในกรณีนี้เพิ่ม User นี่เรายังไม่มีเคสให้ดูค่ะ Copy มาแล้วก็วาง Company ไอ ดี นะคะ User Admin หนึ่ง Admin Maker จะต้องเข้าไป ในการดูข้อมูลก่อน วันนี้จะเป็นเคสของการนำออก ของผู้ปฏิบัติที่มีการปรับย้ายนะคะ ล่าสุดของกรมการเงินกลาโหมก็ได้มีการปรับ พี่สุริสาออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ Password กรอกผิดสามครั้งล็อกเลยค่ะ วาง เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีรูปตา คลิกดูก่อนค่ะ คลิกค้างนะคะ เราจะเห็นคลิปปิด อันที่ถือว่าเป็นความลับมากค่ะ กดเลือก Login นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของกรุงไทย Corporate Online ค่ะ ด้านบนจะโชว์สถานะ Admin Maker ว่าเป็นใครนะคะ กรณีถ้าเราจะดูว่า User มีใครบ้าง เห็นไหมคะ แถบตารางสี่เหลี่ยมซ้ายมือบน คลิกเลือกลงมาค่ะ จะปรากฏ list ข้อมูลแรก Company Profile จะเป็นรายละเอียดของรหัสหน่วยงานที่เราเรียกเข้าไปใช้งาน จี เอ็ม ไอ เอส หนึ่งเก้าสามห้าสามศูนย์ จะเป็นของกรมการเงินกลาโหม จี เอ็ม ไอ เอส หนึ่งเก้าสามห้าสามหนึ่ง จะเป็นของโรงงานวัตถุระเบิดทหารนะคะ และ จี เอ็ม ไอ เอส หนึ่งเก้าสามห้าสามสอง จะเป็นของสำนักงานการเงินส่วนสอว สอพท ค่ะ User Profile ค่ะ มันก็จะประกอบด้วย User ไอ ดี User Role ถ้า Username แล้วก็ User Status จะเป็น Active กับ Inactive เราสามารถที่จะเลือก กรณีที่เราอยากจะเพิ่มข้อมูลใหม่ เราก็จะไปเลือก Add New นะคะ ก็จะปรากฏออกมาหน้าจอที่เราจะต้องใส่ User ไอ ดี ใส่ข้อมูลต่างๆของตัวบุคคลที่เราให้เขาส่งเอกสารมาให้เราค่ะ แล้วกรณีจะกลับไปที่หน้าใดก็ตาม อย่ากด back นะคะ เพราะถ้ากด back ตรงนี้ที่หน้าจอบนมันคือการออกจากหน้าจอการทำงานเลย เรามาเลือกที่เดิมได้ค่ะ อันนี้เราจะไปดูว่ามีใครที่ยัง active ในการทำงานอยู่บ้างนะคะ กด search ค่ะ แล้วก็จะปรากฏข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ นี่พี่สุริสาเด็ดค่ะ เด็ดขำท่านออกแล้ว ท่านได้รับตำแหน่งสูงขึ้น คลิกที่ดินสอค่ะ แล้วก็มาเลือกเหตุผล เราจะมาเลือกค้านท่านนะคะ จะเห็นว่า status ตรงนี้มันจะมี active กับ inactive เราจะปลดเขาออกจากระบบเลือก inactive ค่ะ จากนั้นกด submit ระบบจะถามว่า Are you sure you want to submit this draft? คุณต้องการที่จะออกจากข้อมูลเหล่านี้ใช่ไหม ตอบ yes ค่ะ กดออก ค่ะ แล้วต่อไป แอดมินสองค่ะ คือ แอดมิน Authorize จะมาเป็นคน อนุมัติแล้วค่ะ ว่า กดวาง ค่ะ Copy นะคะ แนะนำว่าให้ใช้วิธีนี้ เพื่อความปลอดภัย ที่รหัสจะไม่ลบ แอดมินสอง ค่ะ ดูรหัส พอจะเป็น Admin Authorizer นะคะ Copy แล้วมาวาง กด Login เมื่อเข้าสู่หน้าจอเราจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าแอดมินหนึ่งคือ Admin Maker เนี่ยได้ทำการ inactive ผู้ใช้งานท่านหนึ่งออกจากระบบแล้ว ต่อไปค่ะแอดมินสองคือ Company Admin Authorizer ซึ่งเป็นผู้อนุมัติจะ เป็นคน อนุมัติให้ท่านนี้ออกจากระบบ เมื่อเราเข้าสู่หน้า ค่ะก็ขออนุญาตต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อแอดมินหนึ่งได้ทำการ inactive User Maker หรือ User Authorizer ออกไปจากระบบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแอดมินสองเมื่อเข้าสู่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นหน้าจอนะคะ ปรากฏข้อมูลรายละเอียดว่า ณ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง มีเลข reference นะคะ มีการปรับปรุงข้อมูลผู้ใช้งานให้เป็นปัจจุบันโดยใคร ก็คือ User Maker ท่านเป็นคนปรับปรุงข้อมูล ค่ะ จากนั้นเราคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลเห็นไหมคะ ชื่อของพี่สุริสา ที่เราทำการ inactive ข้อมูล inactive ตรง status จะปรากฏขึ้นเป็นแถบสีเหลือง ค่ะ เราก็มาเลือกคำว่า approve อนุมัติค่ะ ข้อมูลก็จะถูกออกไปแล้ว ถ้าเรา reject เลยนะคะ ถ้ากด reject เลยเมื่อสักครู่นี้จะเห็นคำว่า approve reject approve เป็นการอนุมัติสิทธิ์โดย admin authorize และข้อมูลดังกล่าวจะเซฟเก็บเป็น draft อยู่ในข้อมูลนะคะ ส่วนถ้าเรา reject ออกไปเลยปึ้ง ข้อมูลก็จะหายออกไปจากระบบเลยค่ะ อันนี้ก็จบเคสของกรณีที่มีการปรับย้ายหน่วยนะคะ เราก็จะนำ รายละเอียดของผู้ปฏิบัติงาน User Maker และ User Authorize ออกจากระบบ KTB Corporate Online ของหน่วยที่มีการปรับย้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ